สวัสดีครับบ่าวต๋อยกกอกนะครับผมมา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  มามามา มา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  อ่าเป็นยังไงบ้างครับผมพ่อแม่พี่น้องมุมนี้เป็นยังไงบ้าง ขาวข้าว เอาขวานะขวา เอ้ยบ่าวต๋อยนี่ก็ ไม่ค่อย กล้องกล้องตัวนี้มันไม่ค่อยสู้สู้แดดเท่าไหร่นะครับพี่น้อง แบบนี้ได้ไหมได้ไหมประมาณนี้ได้ไหมครับผมประมาณนี้ไหมบอกมานะครับพี่น้อง นิดเดียว ขวา ออกมาอีกนิด อย่าซูมนะเออไม่ต้องซูมนะ อ้าวไม่ซูมนะครับอันนี้คือภาพปกตินะครับ พอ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 วะ อันนี้ภาพปกติแล้วครับคุณไทยแคนาดา คุณไรวินนะมาแล้วมาแล้วคุณไรวินเนี่ยคิดฮอดคิดฮอด คิดฮอด แต่กอดบ่ได้นะครับเพราะว่าอยู่ไกลกันเหลือเกินนะครับกับ เอฟ ซี นะครับ ฮอดแต่กอด
สวัสดีครับวันนี้พี่ติ๋วลพบุรีนะครับจะเลี้ยงน้ำนะครับเอ่อเธอแทนต้องได้เลยครับเลี้ยงยูทูบเบอร์นะครับทุกคนนะครับพี่ติ๋วลพบุรีนะครับ
เอานะครับผมพี่ติ๋วลพบุรีนะครับ
อันนี้ช่องไหนครับ
คน สวยนะครับ
นิรันดร์ Channel นะครับ
คนสวยจากลพบุรีนะครับ
ก็วันนี้พี่ติ๋วลพบุรีจะเลี้ยงน้ำเปล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเห็นไปร้องเพลงเมื่อคืนนี้อยู่กับป้าจำลองก็
ยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับ อันนี้คือ
บ่าวต๋อยก
บ่าว
พี่ต๋อย
กอกครับผม
ต๋อยเจอเจอกันบ่อย
เจอกันบ่อยเจอกันเมื่อคืนนี้ก็เจอ
เออเจอในเจอในนี้
ครับผมสวัสดีครับ
จ้ะ
พี่ติ๋วนะครับมาเพิ่งมาเมื่อวานเลยนะครับ แต่ไปไลฟ์สดกับป้าจำลองอยู่เรื่อยนะครับเมื่อคืนนี้ก็ไปไลฟ์สดกับป้าจำลอง ร้องเพลงกันนะครับ อ้าวหันไป แต่พึ่งครับใจเย็นๆพอดีอ่าหันไปทักทาย พี่ติ๋วนะครับผม พี่ติ๋วจากลพบุรีนะครับ ก็เลยหันไปทักทายก่อนนะครับบ่าวต๋อย เล่าเรื่องสมัยเรียนที่เมืองนอก กากหมูกรอบ ก็คืน ก็คืนหนังแมว ทอดเที่ยงเที่ยงโต๊ะคืน เที่ยงเที่ยงโต๊ะอาหารที่โรงเรียนมีเพื่อนฝรั่งแย่งกินกากหมู ไม่ชอบ ไม่ชอบขี้หน้าเพื่อนคนนี้ เพื่อนถาม ม่อนคืนนี้ คืนมันคืน อะไรเนาะนี่มันคืออะไรเลยครับ หนังแมวทอด นะเขาแย่งกินเลยนะเขาไม่ให้เรากินเลยนะนี่คืออะไรแต่เขายังงงๆอยู่เอาหนังแมวรอดเอาไปกินเลยเนาะเออเขาก็ไม่อยากเอาแล้วแบบนั้นไป ไปหาตัวเขาเจ้านี่ก็ได้คือมักตัวแท้ เออเห็นสาวไม่ได้ กล้อง เหมือนแม่เหล็กเลยอ้าวคนไทยแคนาดา ถ้าไม่หันไปดูสาวจะให้บ่าวต่อยหันไปดูกระเทยหรือหันไปดูอ่าผู้ชายมันก็ไม่ใช่บ่าวต่อยแล้วเนาะ อ่ามันก็จะผิดแปลกนะครับหันไปดูหน่อยเห็นสาวๆสวยๆบ่าวต่อยก็ใจละลายเหมือนกันนะพี่น้อง แต่ละลายไม่นานหรอกละลายแล้วก็มารัก เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับผมพ่อแม่พี่น้องละลายแต่ไม่ไปไม่เป็นไรเด้อ คุณมาลินะครับเข้ามาดูโฆษณามา กดไลค์ให้บ่าวต่อยแล้วเด้อจ้าจ้าจ้าแวะมาหน่อยนะครับคุณตาพิเซลเคยทำค่ะ อ่า อืมมามามา บ่าวต่อยก็ อย่างที่ว่านะครับผมพ่อแม่พี่น้อง มุมสวยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องแดดจะร้อนหน่อยนะครับมุมนี้ก็แต่ก็ทนเอาสวัสดีครับผม ช่องนิรันดร์นะครับมามาแล้วเนาะ มาก็ได้มาเมื่อวานนี่เนาะ ครับมามามาอยู่ด้วยกันนี่แหละ สู้ด้วยกันนะครับแต่ก่อนขับแท็กซี่อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับโซนไหนโซนไหนเขาจะรู้หมดนะครับ บ่าวนิรันดร์นะครับรามคำแหงลาดพร้าว รามอินทรานะครับพี่น้องอ่า ยังไงฝากช่องเขาด้วยนะครับนิรันดร์นะครับ Channel หรือเปล่าครับ อ่านิรันดร์ Channel นะครับอ่า ขับแท็กซี่อยู่กรุงเทพนะครับแถวสมุทรปราการ อ่า ปากน้ำอย่างนี้นะครับรู้หมดนะครับท้ายบ้านอ่า เอาเสาเป็นร่มให้กล้อง ค่ะจะได้ไม่ร้อนอะครับผมกล้องก็ถ้าเกิดว่ากล้องร้อนนี่ครับ ยิ่งลำบากกว่าคนนะครับคนร้อนยังพอทนไหวนะครับคุณไทยแคนาดาแต่ว่าถ้ากล้องร้อนเนี่ยภาพมันจะไม่คมนะครับภาพมันจะผ้า เห็นเป็นมัวๆไปหมดนะครับบ่าวต่อยก็เออ ไม่เคยใช้กล้องแต่ก็หา อะไรอยู่เรื่อยนะครับ นะโอเคไม่เป็นไรบ่าวต่อยยอมเหนื่อยยอมร้อนเพื่อ เอฟ ซี นะครับผม สาวๆสวยๆเดินผ่านผ่านไปไม่เป็นไรนะครับ บ่าวต่อย ฝากช่องนิรันดร์ชาแนลถาม ถามโปร ถาม อ่าโปรไฟล์ดอน เพชรบุรีอยู่ที่ไหนนะครับ ไป โปไซดอนโปไซดอนเพชรบุรีอยู่ที่ไหน เป็นยังไงนะโปไซดอน แถวพระรามสองเหรอครับ ไม่เข้าใจคำถามนะครับคุณไทยพิกเซลถามมาอีกทีนึง ทางไปเหรอครับทางไป ไซดอนเพชรบุรีนะครับ เพชรบุรีบ่อต่อยก็ไปแต่แถว นั่นนะครับเรือนจำเพชรบุรีนะครับก็จะ ออกไปถึง โอ้ยใหญ่มากเลยบ่าวต้อยนะครับผมพี่ ครับผม <laughs> ฝากพี่ติ๋วด้วยนะครับผมพี่ติ๋ว ลพบุรี <laughs> เออฝากด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นไงมาอยู่แล้วสบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะ
นะ
มาเยี่ยมยายซิแบบยายไม่สบายใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผมยายก็ไม่สบายเท่าไหร่นะครับผม ก็ มาเรื่อยๆมาดีแล้วมาอยู่ด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวเผื่อว่าถ้าได้ครบพันนะ จะรำกับยาย
นะเอ้ยยายลอง
ยายบอก
เขา เอ่อจอมจอมร้องเพลงเก่ง
<laughs> อ่าฮะ
อ่าแล้วลุงถาเสียงดีเสียงดีนะลุงถา
เดี๋ยวถ้าว่าได้ครบพันแล้วจะรำกับยาย
ตอนนี้ได้ ได้เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
สี่ร้อยกว่า
สี่ร้อยกว่านะ
เพราะไม่ไม่ได้ไปไหนไงอยู่บ้าน
โอ้ช่วงนั้นอยู่บ้านนะครับพี่ติ๋ว
ใช่ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ออกไป ที่ไหนเลยอ่ะ
คนรวยก็อยากทำ
เพราะมัน
YouTube อยู่แล้วคนรวยนะ
ไม่ก็แบบว่าเหงาเหงาเนาะ
เงาเงานะอยากคุยกับ เอฟซี
ใช่
เออเอาเอา
ใช่ไหม
ถ้าแล้วแต่นะครับผมดังนั้น นึกว่า
แล้ว เอฟ ซี แบบน่ารักน่ารักนะก็คุยสนุกสนาน
จะจะคุยเรื่อยๆนะครับผม เอฟ ซี ก็ โปโปไซดอนเพชรบุรีนะครับผมตรงไหนนะครับ
วันนี้แดดร้อนเนาะ
บ่าวต้อยไม่เคยไป อาบน้ำที่นั่น
ถ้ายังไงก็ฝากช่องพี่ติ๋วลพบุรีด้วยนะคะ จะได้
อ้าวฝากช่องพี่ติ๋วลพบุรีด้วยนะครับผม
ถ้าถึงพันแล้วจะได้มาลำกันเนาะ
อ่าอ่าถ้าถึงพันก็จะได้มาลำนะครับ อ่านี่ ที่โอ้สองพันหนึ่งร้อยท่านนะครับไปช่วยพี่ติ๋วด้วยนะครับผมอ่าแต่ตัดศูนย์ออกหมดนะครับ
อืม
<laughs> ของบ่าวต้อยก็เยอะแยะครับ เอฟ ซี มากมายครับผมยังไงก็ไปช่วยดันพี่ติ๋วด้วยนะครับผมลพบุรีนะครับคนสวย
อันนี้ก็กลับกลับหน้าอย่างนี้ใช่ไหม
จากจากคนสวยนะครับแห่งลพบุรีนะครับผมมาเยี่ยม
กลับหน้าฝากช่อง
มาเยี่ยมบ้านกกอกด้วยนะครับกล้องนี้ก็
กลับหน้าไม่กลับไม่ได้ใช่ไหม
ขับไม่ได้นะครับเพราะว่าสเปคต่ำนะครับผม
อ๋อเหรอ
<laughs> สเปคมันต่ำไม่เหมือนกล้องทันสมัยนะครับ
อื ม
สเปคยังต่ำอยู่นะครับ
ฝากตั้งนานเลย
เออครับผม เอานะครับยี่สิบเอ็ดท่านนะครับแบ่งไป
ฝากช่องพี่ติ๋วลพบุรีด้วยนะคะ
ให้ พี่ติ๋วลพบุรีด้วยนะครับยี่สิบเอ็ดท่านนะครับผม
ช่วยไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ติ๋วด้วยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ก็มาเยี่ยมบ่อยนะครับพี่ติ๋วนี่ก็
มาห้าครั้งแล้วเนาะ
อืม อาครับผมมาเยี่ยมบ้านกกอกบ่อยนะครับเพราะว่าคิดถึงบ้านกกอกบ้านน้อยๆนะครับ คนสวยแล้วก็รวยด้วยนะครับผมแต่ว่าอยากทำ YouTube นะครับผม อ่า อ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ช่วยไปกดไลค์กดแชร์นะครับกด
จ้า
อ่า
สับตะไคร้
ติดตามติดตามนะครับส่วนเอ่อกดเอ่อ อ่าสับตะไคร้ใบมะกรูดนะครับหัวหอมกระเทียมด้วยนะครับผมจะได้ต้มยำปลานะครับ
สับ เดี๋ยวนี้พูดเก่งอะนะ
เอ่อ โอ้ยไม่เก่งแล้วครับต้มยำปลา เนี่ย ให้พี่ติ๋วด้วยนะครับจะได้อร่อยอร่อยนะครับคุณไรวินนะครับสวัสดีครับพี่ติ๋วคนสวย
โห สวัสดีค่ะ
ครับผมเขาคนสวยนะครับผมมาจากไกลนะครับมาจากสระบุรีนะครับลพบุรีนะครับผม
จาก ลพบุรีลพบุรีค่ะ
พุทธบาทลพบุรีเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องบ่าวต้อยไม่เคยไปอาบน้ำที่นั่นนะครับที่นี่
โห
ที่ไหนนะครับอาบน้ำ
ที่เขื่อนป่าสักใช่ไหมลพบุรีอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับอ่าที่ ที่เพชรบุรีนะครับ
อ๋อ
เพชรบุรีมันมีอะไรนะที่
อันนี้อันนี้ลพบุรีค่ะ
ที่เขาอ่า ชวนบ่าวต่อยไปอยู่เรื่อยนะครับสมัยไปอยู่เพชรบุรีก็ เอ่อ แถวนั้นมันจะเป็นแก่งกระจานนะครับเพชรบุรีที่ดังๆบ่าวต่อยก็ไม่เคยได้ไปนะครับ เขาก็ชวนไปอาบน้ำชวนไปอะไรอยู่
อืม
แต่ไม่ได้ไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง บ่าวต่อยก็มัวแต่ทำงาน
เขาเขาเขาเก่งนะเขาทนแดด
หนักนะครับ จ้า
เขาชินแล้วเนาะ
กดไลค์ให้เราเด้อบ่าวต่อยครับผมกดไลค์ให้ด้วยนะครับคุณมณีรัตน์จ้า
อ่า กดกดให้ด้วยนะคะเดี๋ยวนี้ถ้าพันหนึ่งแล้วเราจะได้รำเนาะ
เออถ้าพันหนึ่งจะได้รำนะครับ
ยายจำลองบอกว่าเดี๋ยวรำด้วยกัน
เออเออครับผม บ่าวต่อยก็ยี่สิบเอ็ดท่านนะครับผมก็แวะไปกดให้อ่าพี่ติ๋ว นะครับแบ่ง
ยี่สิบเอ็ดหรือสองพัน
ยี่สิบเอ็ดครับผม <laughs> สองพันนะสองพันหนึ่งนะ อ่า ตัดศูนย์ออกหน่อยหนึ่งครับ <laughs>
จิมมี่ขอบคุณ
ก็อาบน้ำแล้วก็ ก๊อป อาบน้ำแล้วก็ก๊อปไงฮะข้าม <laughs> เอาใครโทรมาเนาะไม่ได้รับด้วยครับกำลังไลฟ์อยู่นะครับพี่น้องใครโทรมาเอาไว้ก่อนนะครับผม กำลังไลฟ์กำลังไลฟ์อยู่เดี๋ยว ทิ้ง เอฟ ซี ไปนะครับตั้ง สองพันหนึ่ง เนี่ยไม่ไหวนะครับผมพ่อแม่พี่น้องบ่าวต่อยก็ช่องน้อยๆนะครับ รักบ่าวต่อยรักน้อยๆแต่ให้รักนานๆนะครับพี่น้องก็อยู่กันไปเรื่อยๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ต้องพาไปยกครูใส่แฟบ เยอะๆนี่หัวแตก หัวแตกสะบั้นเลย เป็นยังไงครับถึงพาไปยกครูฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอามุมนี้เป็นยังไงบ้างครับ สายันอีกแล้ว เป็นยังไงคุณพะเยาฮะสายันอะไรอีกฮะ นะ แม่เขามีเซลด้วย เขาแทงมุกมาไม่ยอมรับเท่าไหร่นะบ่าวต๋อยเนี่ยเออยังหัวแตกเหมือนกันละ หัวยิ่ง ละลานอยู่เนี่ย <laughs> เออ เห็นมีมุกเยอะก็ ใส่แต่มุกมาให้บ่าวต๋อยอยู่เรื่อยนะครับ อืม อืมอืม รักรักน้อยๆไงบ่าวต๋อย นะคุณพะเยาเออรักน้อยๆก็ได้ อืม เป็นไงครับผมมุมนี้เป็นไงบ้างมุมนี้ คิดฮอดอย่างแห้ง มานอนตะแคงบ่ได้ นอนความนอนง่าย ช่างก็ห่อตัวมาเรื่อยๆนะครับห่อตัวพ่อปู่มาเรื่อยๆนะครับ ทรงปลาไหล แต่ไม่ลื่น นะ เอ่อ ลื่นเป็นบางจังหวะอยู่นะคุณไทยพิกเซล อ่าเป็นบางจังหวะอยู่นะ จังหวะลื่นก็ลื่น อ่า พอลื่นในจังใดมูเจ้า บ่าวต๋อยนี่หัวมีแต่แผลทั้งนั้นเนี่ยอืม เอามือลูบกายหน้าผาก ฟังเสียงไก่ขัน แห่งเมาแห่งนอนหลับยาก คนเมืองสิงห์นะครับส่งรูปการ์ตูนสู้ๆมาให้นะครับผมขอบคุณนะครับ ลื่นออกนอกเส้นทาง นะ อ้าวเนาะมันก็จะมีจังหวะบ้างแล้วเนาะให้ลื่นบ้างให้ออกนอกเส้นทางบ้างถ้าตรงๆมากก็ มันก็ไม่ได้อารมณ์เท่าไหร่นะครับถ้าลื่นออกหน่อยก็จะดีนะครับ อ่ามันจะได้มีเสียวนิดๆหน่อยๆนะครับอืม ปลาไต เป็นปลาไม่ถูกน้ำผัก <laughs> คุณไดวินนะเอางั้นนะ เอาประมาณนั้นไม่ถูกน้ำก็ สวัสดีครับผมบ่าวต๋อยขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาให้ดูกันใหม่นะครับความคืบหน้าของปู่.ปาริจิตนะครับ เศียรก็ กำลังจะตั้งขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ทำโครงอยู่นะครับเพื่อจะรองรับเศียรนะครับผมพ่อแม่พี่น้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม